จ้าเอ๋ จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หัวกะสียังหยองยังน้อยจ้านอนถ้าจะตื่น <laughs> ป้าเจ้าบ่อยู่จับป้าเจ้าไปเลิ่งก็เลยมาเอาน้องทา แม่นบ่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาริตะค่ะ เอาอย่ากินอย่ากิน หนูชื่อนาริตะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะมัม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  ตุตาเอ้ย แค่อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดี คงมีโอกาสแลกใจ ร้องเพลงร้องเพลง เฮ้ย เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีงออายเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็น ใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำดวงแดง ไอ้นั้นไปเทแค่สาวใหม่ไม่มาเดินควง องหังแล้วหัวใจอกหักทั้งยวง น้ำตาสาวนารินดวงไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวไอ้ไม่ห่วง สาวเขื่อนลำปาว แน่พี่จ๋าสาวลำปาวผิดหวังหลาย นาทีขึ้นมาส่งการวางห่วมฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่เจอเบิดเทเลออยู่เขื่อนคนเดียวใส่ตาเลี้ยวหาชายบ่มาหาน้อง ขัดคอละขัดของแนวได้ขัดคอละขัดของแนวได้หรือของใจไอ้บ่เฉลย หนุ่มเนื้อหรือบ่าวมึงเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสอนแลน หักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจับสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี <laughs> แน่พี่จ๋าเหลือให้พี่หวังดีหวังห่วมฟังความไอ้เว้าเลยเศร้าบ่สน หากเริ่มต้นความเก่าเขาล้างง่ายก็ยังโทรหาบ่มีหวังเว้น ทางเดียวเส้นบันไดจนเก่าทุกคำแรงหอดเศร้าให้โทรเข้ามันมา ใจอ่อนล้าคุณพี่ไปใส่ ใจอ่อนล้าคุณพี่ไปใส่น้ำตานางไหลรินอยู่ลำเปล่าอ้าย อยู่ลำเปล่าอ้าย <laughs> ก่อนนี้สิว่าเต้ยลาหน้าเฟซ ก่อนนี้สิว่าเต้ยลาหน้าเฟซสิจัดให้เป็นพิเศษ อะมุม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  ให้ตะ นาริตะ อะตุตะตุตะตุตะ มึงมึงที่ร้องเพลงให้ฟัง อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกำกืน ต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียว <laughs> เจ้าอย่าง เอาไหมเอาไหม อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกำกืน ต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใคร หรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง สิ่งที่รับฟังมีเพียงแค่เทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า เธอหากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกลา ช่วยมาจ้องตาฉันที เอาออกเอาออกออก เมืองเมืองก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหม ฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดี คงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ ฮัลโหลอาเจียว ฮัลโหล จ้า จ้าจ้า จ้าจ้า เดี๋ยวแป๊บนึง อะตุ๊ตะตุ๊ตะ อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกำกืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย ตุ๊ตะ เป็ดกาบกาบเป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลอง ปลาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเราคอควายเข้านา <laughs> งง งง อืม แม่นาง ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตาย ผู้ใดมาเมืองไผมาพุ่นล่ะ อะตุ๊กตาเนี่ย อะตุ๊กตาตุ๊กตา มาใส่โต๊ะ โต๊ะก็กินก็มาจ้ะ มาแต่ใส่เกาะ โอ้ยแดดปานใดก็ไปเนาะ เบิ่งแนมอ้ายแนมเอื้อย <laughs> เอิ้นเด้อเอิ้น มาเล่นนำหนูแหน่เด้อ ได้กินมาเล่นนำหนูแหน่ เอิ้นเด้อล่ะ มาเล่นนำหนูแหน่จ้า อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น โอ้ยบ่หันเลย ลูกตาเอ้ย ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป <laughs> โอ้ย อะตุตะตุตะ ฮะไผโทรมา โทรศัพท์ไผ
เจ็บแอว
เดี๋ยวแป๊บโอ้เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนมีคนโทรมา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำด้วยจ้าช่องพี่เคทน้องนาริตะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ